หอมไหม
ครับหมูเปื่อยๆ สวัสดีครับพี่น้องอาทุกท่านมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel ครับผมมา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 วันนี้ น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวอีกแล้วน้ำเงี้ยวกระดูกหมูครับไปไป ไปหยอกเลยหยอกเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ก็ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจผมครับมาหยอกกันแล้วนี่ ไปครับน้ำบนสดน้ำมัน
น้องหยด
อืม มามาตัวปวนมามาไปกินก่อน กินก่อนเจ้ามาพอกินก่อนด้วย
จ้ะ
เอา เหมาะเหมาะครับไปหยอกเลยหยอกเลย นี่ครับน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเมืองเหนืออุ่นๆร้อนๆนะครับให้เอาเด้อไป มา เหมาะ อืมเหมาะก็
หอมไหม
ครับหมูเปื่อยๆ
เรารู้จัก
ก้อนหนักเลย
เริ่มจากอันเดิม
อืม
เริ่มเริ่มสอง เริ่มสาม
นี่มีผักแอมหน่อย
เริ่มสี่ เออ เออ ก็สี่แล้วก็ อันห้า
อืม สุดยอดเลย มา
อันหก อันเจ็ด
แซ่บๆครับนะ
อันเจ็ดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว พี่เอามาไป
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเอา สดน้ำมืออุ่นร้อนๆมา
เจ็บนะจริง ไม่เจ็บอ่ะ เธอแล้วแหละทำแม่ทำลูกทำอะไร ทำพ่อทำพ่อ
นี่ครับ
ทำพ่อติดๆเลยนะ
ซี่โครงกระดูกอ่อน
แต่ทำพ่อติดๆเลย
ตุนเปื่อยๆเลยนะมา อือ
เออ
เหมาะเหมาะ
ใครเป็นพ่อพ่อใครเป็นแม่ ใครเป็นแม่
ว้า ปะครับเนาะ
ใครเป็นพี่ไม่มีพี่แล้วใครเป็นพี่ ใครเป็นพ่อ ใครเป็นลูก ย่า เราต้องช่วยแม่
เดี๋ยวก่อน กับบรรยากาศฝนตกเลยนะเหมือนฝนจะตกได้มือ
ต้องพ่อออกก่อน
อืม
แล้วก็ต้องให้แม่ ออก ต้องต้องให้พ่อแล้วก็ต้องให้พี่ออก
ลืมพักเลยเด้อ
ต้องให้
อืม <laughs> ผสมเส้นน้ำเงี้ยวครับมักมักของมักเลยเนี่ย ของล้ำขนาดเลย อืม ไปดูกัน อ่า นี่ก็ <coughs> ไปครับ
ใครเป็นเงี้ยวพ่อใครเป็นนิ้วแม่
อืม
ใครเป็นนิ้วแม่ ไม่มีพี่เราไม่มีพี่ใช่ไหม พี่หายไปเลย หายไปลูกเออเออ หายออกเลย ออก พี่หายไปเลย พี่ ออกเลย
สุดยอดครับอืมกระดูกเปื่อยๆ
ไม่เจ็บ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  มีแค่ตัวอย่าง โอ้ยโอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า ใครเป็นแม่ ใครเป็น
เฮ้ย
ใครเป็นแม่
โอ้โหน้ำตามาแล้วครับ
ใครเป็นแม่ยกมือ อ่าโอเค พ่อกับแม่เหมือนกันเลยนะ โอเค พี่หนู พ่อก็มี คุณแม่ก็มีแฟนป้าหรือ ใครเป็นลูกใครเป็นลูกหนูเองหนูเอง
อื้อหือ
ก็ใกล้จะกินหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วจอกเออหมดละมา
ไม่บอกมากินนี่ให้หมดอ่ะ
อื้อหือ
บอกไม่กินนี่อ่ะกินนี่กินนี่กินนี่ ไม่บอกกินอ่ะ
เนี่ย
ป้า ใครก็กินหมดหรือยัง
เดี๋ยวก็กระดูกเปิดๆหล่นๆมาเลย อื้อหือ เนาะ เนาะ เรียบร้อยเลย <coughs> ไป กลับมาแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย กับจ่องสุพจน์ สาม พี Channel ครับ วันนี้กับน้ำเงี้ยวกระดูกหมูซี่โครงกระดูกหมูเปื่อยครับไปเจอกันใหม่กันนะครับโอกาสนี้ก็ขอตัวก่อนละ มีอย่างผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อ เจอกันใหม่กันนะเนาะสวัสดีครับ